เรื่องที่เขาถามว่าพระอริยบุคคลไม่ใช่พระอรหันต์นะพระอริยบุคคลพระอริยบุคคลดื่มเหล้าเพื่อเข้าสังคมได้หรือเปล่าไม่ได้อยากดื่มเลยแต่มันจำเป็นเพราะว่าถ้าไม่ดื่มแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเป็นทุกข์เพื่อนจะโกรธเพื่อนจะไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเลยต้องดื่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากดื่มหรอกไม่มีความรู้สึกอยากดื่มหรอก
แต่พี่นะพี่ยก
นะแถมบางคนก็ยังบอกว่าพระอรหันต์บางรูปอ่ะ
กินไวน์
ดื่มเหล้าเนี่ยเขาสามารถท่านมีความสามารถทำให้เหล้ากลายเป็นน้ำได้ ท่านก็เลยดื่มได้ไม่ผิดหรอกเพราะว่าท่านกลายเป็นน้ำได้อะไรเงี้ยเคยมีคนพูดนะ พี่ชื่อโยมลองไปหาเถอะเดี๋ยวต้องเคยได้ยินนะว่ามีพระบางรูปท่านว่าเป็นพระอรหันต์นะท่านว่าท่านมีความสามารถนะทำให้เหล้ากลายเป็นน้ำได้แล้วก็กินเข้าไปได้โดยที่เป็นน้ำ
แต่กินน้ำเฉยๆไม่ต้องไปกินนะเหล้าอะค่ะ
นี่อันนี้จะมาไปฟังรู้เหมือนเขาอ้างไงชอบคนไม่รู้ ต้องไปเปิดดู ต้องไปเปิดดูพอเปิดดูแล้วอยู่ในเล่มถ้าเป็นเล่มมหามกุฏอ่ะ91เล่มอ่ะอยู่ในเล่ม12อ่ะ นะแต่ว่าในเล่มของพระวินัยก็จะใช้คำว่าอยู่ในเล่มของทีฆนิกายศีลขันธวัตรเล่ม1ภาค2เขาใช้คำนี้พอตอนแรกฟังเอ๊ะเล่ม1ภาค2อยู่เล่มที่เท่าไหร่นะจริงๆแล้วก็คือเล่มที่12นั่นแหละ
ไฟฟ้ามัน
เล่ม1ภาค2หน้า 88นะ
แต่
เราไปเปิดดูได้เลยหน้า88หน้า70 87กับ88มันจะต่อเนื่องกันนะ
นี่นะ
ในเล่มนั้นก็จะพูดถึงเรื่องของ
ครั้งแรกยังบุญนะ
การงดเว้น
ไฟไม่ดับ
ก็คือพูดถึงพวกการเกี่ยวกับการรักษาศีลนะว่าพวกการงดเว้นในการรักษาศีลมี3ประเภท
แต่เปิดแต่บ้า
ก็คือบุคคลบางคนเนี่ยงดเว้นโดยเขาเรียกเฉพาะหน้าคือเมื่อมีเหตุการณ์อะไรที่มันจะทำให้เราได้มีโอกาสกระทำผิดศีล แต่ว่าได้ระลึกถึงชาติระลึกถึงโคตรระลึกถึงตระกูลตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไม่ทำผิดศีลเขาก็เรียกว่ามีศีลแบบงดเว้นแบบสัมปัตตวิรัติ ในเขาเขียนอย่างเงี้ย นะสำนวนก็จะใช้อ่านยากบางทีต้องค่อยๆอ่านนะสำนวนอ่านยากมากเลยนะเวลาอ่านต้องค่อยๆคิดวิเคราะห์ว่าเขาหมายถึงอะไร เพราะสำนวนมันจะเป็นเหมือนสำนวนไม่อยากให้คนอ่านรู้เรื่องนะ รอประการต่อมาก็บอกส่วนคนบางคนเนี่ยได้ตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่าจะงดเว้น แล้วพอมีโอกาสได้มาเจอก็งดเว้นจริงๆอย่างที่ได้ตั้งใจไว้อย่างนี้เขาเรียกว่าสมาทานวิรัตินะก็คือได้สมาทานไว้แต่แรกแล้วว่าเราจะงดเว้นการฆ่าสัตว์งดเว้นการลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนพระแต่เขาบอกส่วนแม้อริยส่วนอริยบุคคลก็ใช่ไหมเนี่ยพระอริยบุคคลเนี่ยจะมีการงดเว้นแบบที่เรียกว่าเสตุคาตวิรัติ ก็คืองดเว้นโดยเด็ดขาดเป็นผู้ที่ไม่ผิดศีล แล้วเขาพูดถึงว่า เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ที่ไม่ฆ่าสัตว์ และ ไม่น่าเชื่อในพระโลกเขามีคำว่าและให้ด้วยนะตอนแรกตมาอ่านแต่มาก็แปลกใจทำไมเขามีคำว่าและมาด้วยและแม้กระทั่งน้ำเมาด้วยอาตมาก็ทำไมต้องเน้นว่าแม้กระทั่งน้ำเมาด้วยนะแปลกนะก็คือในเมื่อก็บอกอยู่แล้วว่า รักษาศีลเว้นจากการผิดศีลโดยเด็ดขาดมันก็จบอยู่แล้วนะแต่ก็ยังมีเขียนและต่อไปด้วยและไอ้แม้น้ำเมาด้วย นะว่าแม้บุคคลเอา นมผสมเหล้าจับกรอกปากพระอริยบุคคล เขาใช้คำนี้เลยนะแต่มาจำได้ว่าอ่านอะไรเขาเขียนอะไรใช้คำว่ากรอก นะจับใส่กรอกปากพระอริยบุคคล น้ำนมเท่านั้นย่อมผ่านไปได้ ส่วนเหล้านั้นจะไม่สามารถผ่านลำคอไปได้ พระอริยบุคคลย่อมสามารถอะไรเอาออกมาได้แล้วเขาบอกว่าเปรียบเหมือนคล้ายๆเหมือนนกกระเรียน เขาบอกเหมือนนกกระเรียนนะแต่มาก็เพิ่งรู้นะนกกระเรียนมีความสามารถนะเขาบอกนกกระเรียนเนี่ย
เวลาฟ้าผ่า
นมเท่าไม่ใช่เขาพูดถึงนกกระเรียนว่านมเท่านั้น
มันจะกรอง
ผ่านไปได้แต่น้ำจะผ่านเข้าไปในคอไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือแปลว่านกกระเรียนเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่สามารถแยกระหว่างน้ำกับนมเวลาที่เราผสมให้เขากินเนี่ยเขาสามารถแยกได้กินแต่นมน้ำเอาออกอะไรเงี้ย เขาบอกว่านั่นน่ะสำเร็จโดยกำเนิดนกกระเรียนสำเร็จโดยกำเนิดแต่ของพระอริยบุคคลเนี่ยสำเร็จโดยธรรมดา แปลว่าโดยธรรมดาก็แปลว่า
ก็เป็นธรรมดาของ
มันเป็นธรรมดาของพระอริยบุคคลที่จะทำได้
พระอริยะ
เราก็แต่มันไม่ธรรมดาสำหรับเราไง
ท่านนะ อันนี้
เราก็รู้สึกมันไม่ธรรมดา
มันให้เห็นว่าความเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยมีอะไรเป็นพิเศษ ไม่ธรรมดา
ปัญหาก็คือว่า เราอยากเห็นนะ
ก็
<laughs> เราอยากเห็นว่าทำยังไง
คือก็เราต้องไปจับพระอรหันต์เราคือนี่เนชั่นมันออก
<laughs> ว่าเขาทำไงกันหนอนะเก่งๆจังเลยนะ เพราะฉะนั้นพอคำพูดอย่างเงี้ยเขาระบุมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ไอ้กระดก กระดกไอ้นั่นออก
คำว่าพระอริยบุคคลที่จะดื่มเหล้าเพื่อสังคมหรือเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่มี
มันไม่ได้เลยเพราะในขณะเขาใช้คำว่าจับกรอกปากแท้ๆเลยนะกรอกใส่ปากอ่ะมันยังออกมาเลยที่ดูแล้วกันว่าขนาดนั้นขนาดว่าไม่เจตนานะนะคือไม่ได้เจตนาดื่มนะนะถ้าเป็นเรานะสมมติโดนจับกรอกปากเนี่ยถามว่าเราผิดศีลไหม
ได้ ญี่ปุ่นมัน ไม่ผิด
ไม่ผิดหรอกแต่เหล้าลงคอไปแล้วเรียบร้อย เห็นไหมแล้วดูพระอริยบุคคลสิพระอริยบุคคลไม่ผิดศีลแถมเหล้ายังลงไม่ได้ด้วย
แต่แยกไม่ได้
คิดดูสิซึ่งจริงถ้าลงไปเราก็ยังมองว่ามันไม่ผิดอยู่ดีนั่นแหละก็เพราะว่าเขาไม่ได้เจตนาเห็นไหมแต่ว่าดูสิขนาดเราไม่เจตนายังไม่ลงเลยพอเราอ่านอย่างนี้ปั๊บมันชัดเลยว่าขนาดไม่เจตนายังไม่ลงเลยแล้วนับภาษาอะไรกันที่เจตนา
ท่านคะ
ใช่ไหม
อย่างคนที่ทำสมาธิได้จริงๆใช่ไหมคะ
ไม่งั้นตายเลย
ก็จะไม่มีวันตายในสมาธิเพราะว่าเขามีวิผารณญาณคุ้มครองอยู่ก็แสดงว่า
อืม
สิ่งที่เรายังไม่ถึงและยังไม่ได้เนี่ย เราไม่รู้แต่พระเจ้าบอกไว้แล้ว ว่าการเป็นพระอริยบุคคลก็ไม่ธรรมดา
อืม
แล้วก็การที่วิผารณญาณ
ไม่ทีนี้คนที่คนก็สงสัยเพราะเขาไปคิดไม่คิดคิดไม่ถึงอ่ะหรือเขาคิดเอาว่าถ้าเกิดไม่เจตนาล่ะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่เราก็บอกว่าเนี่ยมันมีในพระไตรปิฎกเขาระบุไว้แล้วว่าแม้ขนาดไม่เจตนามันก็ลงไหม
ไม่ลง
ไม่ลง แสดงว่าถ้าใครเหล้ายังลงคอได้นะ
ไม่ใช่
แสดงว่าไม่ใช่พระอริยบุคคลแล้วเขาใช้ศัพท์ว่าพระอริยบุคคลนะไม่ใช่ใช้คำว่าพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นมันรวมถึงตั้งแต่โสดาบันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหล้ายังลงคอได้ก็แปลว่าจบไม่ต้องมาพูดกันแล้ว แปลว่าคุณรู้ไว้เถอะว่าที่คุณคิดว่าคุณสำเร็จนั้นคิดเอาเอง